ครับสวัสดีครับผมภาคจริยานุกูลพันธ์นะครับหน่วยงานตรวจสอบภายในทำการรายงานการตรวจสอบเงินเดือนนะครับของพนักงานบริษัทคิวโกนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด เดือน ห้า ถึงวันที่ ยี่สิบ เดือน หก นะครับก็คือจะเป็นการจ่ายเงินเดือนของเดือน มิถุนายนนะครับใน เดือนนี้นะครับมีพนักงานทั้งสิ้น เจ็ดสิบ ท่านด้วยกันนะครับ แบ่งเป็นฝั่ง คิว ดี เอ็ม สามสิบห้า ครับ tele มี ยี่สิบเจ็ด นะครับแบ่งเป็น staff สาม นะครับตัว tele เองเนี่ยยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ WeCare มี สี่ ครับ Provincial Sale นะครับมี สี่ เหมือนกันนะครับยอดจ่ายเงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบเอ็ด สตางค์นะครับ เมื่อเทียบกับเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็จะมี ลดลงนะครับประมาณสัก แปดถึงเก้า หมื่นบาทนะครับตัวนี้ เราก็ นะครับตัวยอดการจ่ายเงินเดือนนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบสี่ จุดเจ็ดสิบเอ็ด สตางค์นะครับ เรามาดูการตรวจสอบนะครับตามหัวข้อต่างๆนะครับเพื่อความถูกต้องในการตรวจจ่ายเงินเดือนนะครับหัวข้อแรกนะครับเป็นหัวข้อของการหักกองทุนเงินกู้ยืมบริษัทนะครับเนื่องจากว่าทางบริษัทคิวโกเรามีนโยบายเรื่องการให้สวัสดิการพนักงานในการกู้ยืมเงินนะครับ เราก็จะมีการหักเงินนะครับจากเงินเดือนโดยเรามีเอกสารหรือตารางที่ใช้ประกอบการ หักเงินนะครับก็คือ ระเบียบ ระเบียบการกู้ยืมกองทุน บริษัทนะครับใน เดือนนี้นะครับในเดือนนี้นะครับมี การหักคืนเงินกองทุนกู้ยืมบริษัทอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันหกร้อยสิบสี่ บาทนะครับก็ เรามาดูตัวเลขกันว่าตัวเลขเป็นไปตามนั้นไหมอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันหกร้อยสิบเจ็ด บาทนะครับถือว่าถูกต้องนะครับในส่วนนี้เลยนะครับเรามาดูว่ามีใครยังไงบ้างหักเท่าไหร่นะครับ ก็ ก็จะมี คนแรกคือคุณพิบูลศิลป์นะครับพันหนึ่งพันสามร้อยนะครับสุมนทา สองพันสามร้อย นะครับคุณวีรพล สองพันแปด นะครับ คุณสาวิตรี สองพันสามร้อย ซึ่งคุณวิสาวิตรีเองเนี่ยก็จะมีการ ยื่นใบลาออกในเดือนนี้นะครับก็จะมีการหัก เงินกู้ยืมทั้งหมดอีก ห้าพันแปดร้อยสามสิบห้า บาทนะครับเดี๋ยวจะไปชี้แจงในส่วนของการหักคืน หักอื่นๆนะครับต่อไปคุณศักดา สี่พันหกร้อย บาทนะครับ คุณปุชนัทนะครับ สามพันเจ็ดร้อย นะครับ คุณบุญลือ สองพันหนึ่ง นะครับก็คุณบุญลือเช่นกันครับมียื่นใบลาออกแล้วก็จะมีการหัก เงินกู้ที่เหลืออีก สี่พันสองร้อย บาทด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นคุณปณิตา สองพันสามร้อย ครับ คุณนรุดี หนึ่งพันแปดร้อย นะครับคุณณัฐฐาณชาดา หนึ่งพันสองพันร้อย นะครับรวมกันเดือนนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันหกร้อยสิบเจ็ด บาทนะครับก็มีลูกหนี้นะครับอยู่อีกเหลืออีกแปดท่านด้วยกันนะครับมีลูกหนี้เหลืออีกแปดท่านไม่รวมคนที่ ยื่นใบลาออกและหัก กันไปเรียบร้อยแล้วหนี้เนี่ยจะไม่ใช่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ห้าร้อยสี่สิบห้า บาทแต่หนี้เมื่อหักเสร็จสิ้นแล้วนะครับเคลียร์หนี้แล้วเดือนนี้จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันหกร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ ก็ถือว่าการตรวจสอบเงินเดือนส่วนนี้ถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับเป็นส่วนของการตรวจสอบในเรื่องของการ ตรวจสอบความถูกต้องเบื้องต้นนะครับของการจ่ายเงินเดือนนะครับก็คือ เราจะนำในฝั่งที่บวกลบในฝั่ง หักแล้วก็ลบคงเหลือนะครับผลลัพธ์ต้องเท่ากับศูนย์ก็คือเราจะนำช่องเงินเดือนนะครับช่องสีเขียวนะครับช่องเงินเดือนค่าล่วงเวลาเบี้ยขยันสวัสดิการประจำสวัสดิการไม่ประจำและช่องเงินได้อื่นๆหักด้วยช่อง หักลาหักขาดงานหักภาษีหักเงินออมหักประกันสังคมหักเงินกู้หักอื่นๆและหักสุทธินะครับ ผลลัพธ์เนี่ยถ้าต้องเท่ากับศูนย์นะครับโดยการใส่สูตรนะครับนี่ฮะจากการใส่สูตรเนี่ยผลลัพธ์เท่ากับศูนย์ทุกตัวแสดงว่าการจ่ายเงินเดือนในภาพรวมเบื้องต้นเนี่ยถือว่าถูกต้องนะครับหัวข้อต่อไปนะหัวข้อที่สามเป็นหัวข้อเรื่องการรายรับนะครับรายรับก็จะเป็นประกอบด้วยในส่วนของตัวเงินได้อื่นๆนะฮะ ค่าล่วงเวลาเบี้ยขยันสวัสดิการประจำสวัสดิการไม่ประจำและช่องเงินได้อื่นๆโดยในหัวข้อนี้เราจะพูดเรื่องเรื่องของตัวเงินได้อื่นๆเบี้ยขยันและค่าล่วงเวลานะครับเท่านั้นส่วนค่าสวัสดิการประจำและไม่ประจำเราจะยกไปพูดในหัวข้อถัดไปนะครับซึ่งการตรวจสอบในเรื่องของรายรับนะฮะเราจะมีเอกสาร นะครับตัวหนึ่ง ขึ้นมาครับคือเอกสารชี้แจงนะครับที่มาของรายได้ประจำเดือนมิถุนายน เป็นตัวประกอบนะครับ เรามาดูช่องแรกเลยนะครับช่องเงินได้อื่นๆนะครับช่องเงินได้อื่นๆของ อาการจ่ายเงินเดือนเดือนมิถุนายนอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบเก้าบาทสี่สิบสี่สตางค์นะครับเรามาดู กันว่าใช่ไหมช่องรายได้อื่นๆนะครับจากตารางชี้แจงนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันหกร้อย แปดสิบเก้าบาทสี่สิบสี่สตางค์โอเคถือว่าถูกต้องนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าใน หนึ่งแสนสองหมื่น แปดพันหกร้อยแปดสิบเก้าบาทสี่สิบสตางค์เนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนะครับช่วงแรกเลยนะครับก็เป็นช่องของ ตัว นี้ครับ ช่องของการ คืนดอกเบี้ยเงินออมนะครับของพนักงานทั้งหมดสี่ท่านนะครับ ซึ่งมี นี่ครับ ซึ่งมีหลักเกณฑ์นะครับการคืนเงินออมนะครับหากพนัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหากพนักงานอยู่ครบสามปีจ่าย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พนักงานอยู่ห้าปี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และพนักงานที่อยู่เจ็ดปีเนี่ยคือดอกเบี้ยครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยคิด หัก ห้าเปอร์เซ็นต์ จากวันเงินเดือนออกนะครับเดือนนี้ก็จะมีนายนวริศคุณประนอมคุณพิบูลศิลป์นะครับคุณบุญลือนะครับ นวริศเนี่ยมี หนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับคุณประนอมนี่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับคุณพิบูลศิลป์ หกพัน นะครับและคุณบุญลือเนี่ย ห้าพัน นะครับนี่คือจะเป็นในส่วนจะอยู่ในช่องของรายได้อื่นๆนะครับนี่ครับคุณพิบูลศิลป์ หกพันห้าร้อย นะครับ คุณนวริศก็ หนึ่งพันเก้า หมื่นเก้าพัน นะครับคุณณัฐกรเนี่ยก็คือการคืนเงินออมนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ คุณประนอมนี่ก็คือในส่วนของตัวดอกดอกเบี้ยนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับคุณณรงค์ศักดิ์เนี่ยคือในส่วนของตัวค่าตำแหน่งนะครับคุณบุญลือนะครับก็เป็นคืนเงินออมเหมือนกันนะครับดอกเบี้ยเงินออม ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ คุณกอบแก้วเนี่ยคืนเงินออม พนักงานนะครับอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วก็คุณสงกรานต์เหมือนกันครับก็คืนเงินออมเหมือนกัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ครับ สรุปว่าในเดือนนี้นะครับการคืนดอกเบี้ยเงินออม สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันหกร้อย ห้าร้อยหกสิบ บาท หกสิบเก้า สตางค์นะครับมีสี่คนด้วยกันนะครับแล้วก็การคืนกองทุนพนักงานเนี่ยนะครับมีสามคนด้วยกันนะครับก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับแล้วก็ค่าตำแหน่งของคุณดำรงศักดิ์นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับนี่คือในส่วนของรายได้อื่นๆนะครับต่อไปนะครับช่องเบี้ยขยันนะครับคือไม่ขาดไม่ล้าไม่สายนะครับเดือนนี้ เรื่องของค่าเบี้ยขยันนะครับเรามียอดจ่ายอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ซึ่ง จะฝั่งเป็นจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นคือ คิว ดี เอ็ม นะครับก็คือห้าร้อยนะครับแล้วก็ในฝั่งของเทเลเนี่ย หนึ่งพัน บาทนะครับในฝั่งของ คิว ดี เอ็ม ห้าร้อย บาทเนี่ย มีสามท่านด้วยกันนะครับมันคือคุณทิติมาพรนะครับคุณประนอม แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือคุณ ณัชชาดาครับสามคนรวมกันเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับฝั่งเทเลมีหกท่านด้วยกันนะครับฝั่ง หกท่านด้วยกันก็เป็น หกพัน บาทคือคุณปนัดดานะครับคุณกาญจนาคุณสิทธิโชคนะครับคุณวนิดาคุณเบญจวรรณและคุณสมิตารวมกันสี่ หกคน หกพัน นะครับรวมเป็น เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับในส่วนของค่าเบี้ยขยันค่าล่วงเวลานะครับเราก็จะมีเอกสารประกอบการตรวจเรื่องค่าเบี้ยเวลานี่ครับ เอกสารชี้แจงค่าล่วงเวลานะครับคนที่มีห้าร้อยบาทเกินห้าร้อยบาทต่อคนนะครับก็มีคุณอาทิตยา ไอ ที นะครับหกร้อยแปดสิบสามบาทสามสิบสามสตางค์คุณประนอม สองพันห้าร้อย นะครับคุณปณิตา หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็คุณจักริดนะครับ พัน สองพันเก้าร้อย นะครับ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบในดูของช่องตารางเงินเดือนนะครับคือช่องนี้ครับค่าล่วงเวลานะครับก็จะมีคุณอธิตาอธิตาหกร้อยแปดสิบสามบาทนะครับ คุณประนอม สองพันห้าร้อย นะครับคุณปณิตา หนึ่งพันสามร้อย คุณจักริด สองพันเก้าร้อย นะครับ รวมกันเดือนนี้นะครับ เจ็ดพันหกร้อยแปดบาทแปดสิบเจ็ดสตางค์นะครับ เป็นฝั่งของ คิว ดี เอ็ม ทั้งหมดนะครับสุดท้ายเลยนะครับจะพูดแค่คร่าวๆก็คือในส่วนของตัวสวัสดิการประจำและไม่ประจำนะครับสวัสดิการประจำนะครับยอดจ่ายอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาทอยู่แล้วนะครับส่วนสวัสดิการไม่ประจำเดือนนี้จ่ายอยู่ที่ หก สองหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็จะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับนี่ครับคือตัวเลขนะครับในส่วนของสวัสดิการไม่ประจำข้ามไปดูในส่วนของการเปรียบเทียบผลรวมนะครับของการจ่ายเงินเดือนนะครับ ในเดือน อ๋อไม่ใช่ครับเรา ก่อนนั้นไปดูเรื่องของตัวเรื่องระเบียบวินัยนะครับเรื่องสรุปขาดลามาสายในสัปดาห์ เดือนนี้นะครับในเดือนมิถุนายนนะครับการมีการ มาสายทั้งสิ้นนะครับมาสายไม่เกินสามสิบนาทีนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับก็ เพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้วนะครับเดือนที่แล้วอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบครั้งเดือนนี้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าครั้งเพิ่มมาสิบเก้าครั้งนะครับเกินสามสิบนาทีมีทั้งสิ้นยี่สิบครั้งนะครับ แล้วก็การลาป่วยแบบไม่มีใบรับรองแพทย์นะครับมีสิบเจ็ดวันนะครับลาป่วยแบบมีใบรับรองแพทย์ยี่สิบหกวันสงสัยอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ แล้วก็ลาฉุกเฉินนะครับ สิบสามจุดห้า วันนะครับนี่คือ เอ่อ เดือนนี้มีแนวโน้มของการ ขาดลามาสายมากขึ้นนะครับในภาพรวมนะครับ ต่อไปนะครับเป็นในส่วนของตัว เปรียบเทียบผลรวมนะครับเป็นตัวเปรียบเทียบผลรวมก็คือ นำผลรวมของการจ่ายเงินเดือนเดือนมิถุนายนนะครับเปรียบเทียบกับเดือนที่ผ่านมาก็คือเดือนพฤษภาคมดูว่ามีแนวโน้มเป็นอย่างไรและด้วยเหตุผลอย่างไรนะครับ หน่วยงานแรกนะครับเป็นหน่วยงานบัญชีนะครับพนักงานจำนวนเท่าเดิมนะครับจำนวนเงินเพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับคิดเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับบัญชีเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากว่ามีพนักงานรับเงินเดือนเต็มเดือนนะครับและนะครับมีพนักงานพนักงานรับเงินเต็มเดือนแล้วนะครับต่อไปเป็น เอช อาร์ นะครับ เอช อาร์ มีพนักงานจำนวนเท่าเดิมคือสามท่านนะครับแต่ว่าการจ่ายเงินเดือนเดือนมิถุนายนลดลงจากเดือนพฤษภาคม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเหตุผลเพราะว่าในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคือเดือนพฤษภาคมมีการคืนเงินออมให้กับพนักงานหนึ่งท่านที่ลาออกไปคือน้องเล็กนะครับต่อไปเป็นแผนก ไอ ที นะครับจำนวนพนักงานเพิ่มขึ้นหนึ่งท่านนะครับจากแปดเป็นเก้านะครับ ในส่วนของคนที่มารับในส่วนของการคืนเงินออมกองทุนเงินออมนะครับ หนึ่งท่าน นะครับแล้วก็มีพนักงานรับเงินเดือนแล้วก็มีพนักงานน้องใหม่อีกหนึ่งท่านด้วยนะครับต่อไปเป็นหน่วยงาน Marketing พนักงานแปดท่านเหมือนเดิมนะครับก็ แต่ว่าการจ่ายเงินเดือนเดือนนี้ลดลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าในเดือนพฤษภาคมมีพนักงานหน่วยงาน Marketing เนี่ยกู้ยืมเงินบริษัทหนึ่งท่านด้วยกันนะครับต่อไปนะครับเป็นแผนก Potential Sale พนักงานลดลงจากห้าท่านเป็นสี่ท่านแล้วก็การจ่ายเงินเดือนลดลง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเรามีการปรับการทำงานใหม่ในส่วนของการทำงานของหน่วยงาน Potential Sale นะครับ เรามาดูต่อไปเรามาดูหน่วยงาน คิว ดี เอ็ม นะครับจำนวนพนักงานลดลงจากเดิมสิบเดือนนี้จ่ายอยู่เก้าท่านนะครับก็ลดลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะมีการคืนเพราะในเดือนเดือนนี้มีการลดพนักงานลงหนึ่งท่านแล้วก็มีการและเดือนที่แล้วนะครับมีการคืนเงินออมพนักงานหนึ่งท่านด้วยนะครับต่อไปนะครับเป็นในส่วนของ เทเลนะครับรวมกันเลยระหว่างทีมพี่ปีเตอร์กับทีมทิชานะครับจำนวนพนักงานมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ท่านนะครับการจ่ายเงินเดือนเพิ่มขึ้นนะครับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับการจ่าย เพราะมีพนักงานย้ายเข้ามาใหม่ นะครับจากเดือนที่แล้วถึงสี่ท่านด้วยกันนะครับเพิ่มขึ้นมาสี่ท่านด้วยกันนะครับ เอ่อ เอ่อเพิ่มขึ้นมาสี่ท่านใช่ครับส่วน staff นะครับเดือนนี้ staff tele นะครับ พนักงานลดลงนะครับแต่มีการจ่ายเงินเดือนเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่ามีการคืนเงินออมพนักงานสองท่านที่ออกไปแล้วนะครับคือคุณสงกรานต์กับคุณกอบแก้วนะครับ ต่อไปเป็นพนักแผนก วี แคร์ นะครับพนักงาน ลดลงนะครับ เหลือสี่ท่านนะครับแล้วเพราะเนื่องจากว่าในเดือนพฤษภาคมมีการคืนเงินออม <coughs> ให้กับพนักงานหนึ่งท่านนะครับทำให้ มียอดจ่ายลดลงถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เรามาดูภาพรวมเลยนะครับภาพรวมการจ่ายเงินเดือน ในเดือนมิถุนายนนะครับมีพนักงานเจ็ดสิบท่านส่วนเดือนพฤษภาคมมีพนักงานหกสิบเก้าท่านก็เพิ่มขึ้นมาหนึ่งท่านนะครับแต่ว่า มีการจ่ายเงินเดือนลดลง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเงิน แปดหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบเจ็ดบาทเก้าสิบเอ็ดสตางค์นะครับก็เนื่องจากว่าส่วนใหญ่เลยนะครับในเดือนนี้เรามีการปรับแผนการจ่าย มีอันปรับแผนการทำงานของหน่วยงาน Potential Sale นะครับมีการปรับลดค่าใช้จ่ายบางส่วนแล้วก็ในเดือนนี้นะครับ ก็ มีการ ประมาณส่วนใหญ่ก็จะมาตัวตัวหลักก็จะมาจากตัวนี้นะครับเป็นแกนนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของสวัสดิการนะครับก็ในพูดเรื่องของสวัสดิการประจำและไม่ประจำ เอกสารที่ใช้ในการตรวจสอบก็คือเอกสารชี้แจง รายได้นะครับ เรามาดูในเรื่องของสวัสดิการประจำกันก่อนเลยนะครับสวัสดิการประจำนะครับ มีค่าตำแหน่งนะครับอยู่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับก็จะมีไล่ค่าตำแหน่งตั้งแต่คุณพวงเพชรนะครับคุณอริยวันนะครับคุณศักดานะครับคุณณฐานะครับคุณพิชนิตนะครับคุณวาลินทร์นะครับ แล้วก็คุณวิชารัตน์นะครับแล้วก็คุณ ภาคนะครับส่วนค่าตำแหน่งมีทั้งหมด สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับค่าเสื่อมค่าน้ำมันค่าโทรศัพท์นะครับของ Messenger นะครับคือพี่ตั้มนะครับอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย แล้วก็ค่าน้ำมันของพี่หนึ่งนายอุดมอยู่ที่ สี่พัน นะครับรวมกัน ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาทครับ ต่อไปนะครับในส่วนของสวัสดิการไม่ประจำนะครับสวัสดิการไม่ประจำเดือนนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเรามาดูกันนะครับส่วนแรกเลยนะครับในส่วนของตัว ค่าน้ำมันนะครับหน่วยงาน Marketing เพิ่มขึ้นครับเพิ่มขึ้นถึง หมื่น เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับเพิ่มขึ้นมา สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับก็ได้ให้ทางหน่วยงาน Marketing ได้ตรวจสอบยืนยันยอดนะครับจากน้องนัทแล้วก็น้องนะครับ ต่อไปนะครับเป็นในส่วนของค่าใช้จ่ายของคุณจักริดนะครับของคุณจักริด อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ และก็ค่าวันเกิดพนักงานมีสองท่านด้วยกันก็คือคุณบุญลือนะครับ กับคุณ โยธินนะครับสองคนเป็น หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็มี น้องๆเทเลนะครับมาทำงานวันเสาร์นะครับสี่ท่านก็คือเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับนี่คือในส่วนของสวัสดิการไม่ประจำนะครับ ต่อไปนะครับเป็นส่วนในส่วนของตัวค่าเฉลี่ยหน่วยงาน ที เอส อาร์ นะครับอย่างที่แจ้งแล้วว่าหน่วยงาน ที เอส อาร์ เดือนนี้มีพนักงานเพิ่มขึ้นนะครับ มาเป็น ยี่สิบสี่ ท่านนะครับทำให้ยอดจ่ายเงินเดือนเนี่ยอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท สี่สิบเอ็ด สตางค์ค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเดือนนี้อยู่ที่ เก้าพันแปดร้อยสิบเอ็ด บาท สี่สิบสาม สตางค์นะครับมาถ้าเปรียบเทียบกับเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาอยู่ที่ เก้าพันหกร้อย นะครับเพิ่มมาประมาณสักสองร้อย บาทนะครับส่วนอื่นๆในช่องการหักอื่นๆนะครับ ช่องการหักอื่นๆเดือนนี้มีความพิเศษนิดหน่อยนะครับก็คือว่าเดือนนี้มีการหักหนี้นะครับเนื่องจากพนักพนักงานลาออกสองท่านนะครับมีการหักหนี้ก็ มีคุณสาวิตรี ห้าพันแปดร้อย นะครับ มีการหักหนี้สองท่านแล้วก็มีคุณ บุญลือ สี่พันสองร้อย นะครับ สองคนนะครับส่วนนายนวริศก็จะเป็นในส่วนของค่าจอดรถค่าอาหารกลางวันนะครับหก สองพันหกร้อย นะครับ คุณปีเตอร์ นะครับก็คือในส่วนของหนี้ ที เอส อาร์ นะครับ หมดแล้วครับเรามีเท่านี้นะครับในส่วนของตัวหักอื่นๆของพนักงานนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบสอง บาท เก้าสิบสาม สตางค์นะครับสรุปได้ว่าในการจ่ายเงินเดือนเดือนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบสี่ บาท เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์นะครับถือว่าการตรวจสอบเดือนนี้ถูกต้องครับผม